ไฟรักตอนที่ สี่สิบหก ยังเป็นโชคดีของมอมอที่ไฟไปหาที่ห้อง ไม่อย่างนั้น มอมอคงถูกธนพลพาตัวไปแล้ว ถึงเขาจะดูนิ่งมาก แต่มอมอรู้ว่าเขากำลังหงุดหงิด เมื่อไฟมีเรื่องจะคุยกับเขาธนพลก็ออกไปจากห้อง แต่ไม่แค่ออกไปจากห้อง คงออกไปข้างนอกด้วย เพราะมอมอได้ยินเสียงรถ คุณหนูไฟ มอมอ พี่พลไม่ได้ทำอะไรมอมอใช่ไหม ก็เกิดไปแล้วล่ะครับ หมายความว่ายังไง เขาจะพาผมไปอยู่กับเขา เพราะเขาเห็นว่าผมไม่ยอม โชคดีที่คุณหนูมาหาผมกลางดึก ไม่งั้นคงไม่ได้เจอกันแล้ว มอมอ ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้มอมอต้องลำบาก ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ คุณไฟไม่ได้ทำซะหน่อย คุณพลต่างหากที่เป็นคนทำ มอมอ ฉันจะพูดเรื่องนี้กับพี่พลเอง อย่าเลยครับ คุณหนูเพิ่งจะกลับมา หากพูดเรื่องนี้อีก อาจจะผิดใจกันก็ได้นะครับ ผมไม่อยากให้คุณหนูลำบากใจ มอมอก็ลำบากใจเหมือนกัน ในเมื่อมอมอไม่ชอบพี่พล ฉันก็ต้องช่วย คุณหนู แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะครับ ก็เอาไว้ว่ากันทีหลังกันแล้วกัน ยังไงก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณมากครับ มอมอไม่คิดเลยว่าไฟจะมาหาเขากลางดึก แต่ก็ต้องขอบคุณที่มา เรดิโนรอไฟอยู่นาน เขารู้ว่าไฟเป็นห่วงมอมอมาก ยังไงก็ต้องให้ไปเจอกันก่อน เมื่อไฟกลับมา สีหน้าดูไม่สบายใจนัก เขาคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ เรื่องของมอมอมันไม่ง่าย เพราะอย่างธนพล ถ้าเขาคิดจริงจังกับมอมอ มันไม่ง่ายเลย ที่มอมอจะรอดพ้น เรดิโน ฉันรู้แล้วไม่ต้องพูดหรอก ยังไงธนพลก็คงไม่ยอมแน่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันเห็นหน้าพี่ชายแล้ว เรื่องนี้คงไม่ง่าย แบบที่ฉันคิด มันเหมือนที่นายบอกเลย ต่อให้ฉันจะช่วยมอมอ หรือมอมอจะช่วยตัวเอง พูดเรื่องนี้กับพ่อตรงๆ ก็ใช่ว่าพี่ชายฉันจะยอม ใช่ ยังไงเขาก็คงไม่ยอมหรอก ดีไม่ดี อาจเกิดเรื่องขึ้นก็ได้ ฉันไม่อยากจะคิด แต่มันก็อดคิดไม่ได้จริงๆ เรดิโน ฉันจะคุยเรื่องนี้กับพ่อพรุ่งนี้ เรดิโนเห็นด้วยทุกอย่าง ไม่ว่าไฟคิดจะทำอะไร แต่วันนี้พวกเขาเหนื่อยมามากแล้ว ไฟจำเป็นต้องพัก แต่คนที่ไม่คิดจะพัก แม้จะเหนื่อยกับการตามหาไฟมาหลายวัน เขาก็ยัง ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ธนพลย้อนกลับมา ลักพาตัวของมอมอออกไปจากบ้าน เขาถูกมัด ถูกอุดปาก ไม่มีแม้เสียงสักแอะหนึ่ง ที่จะหลุดลอดออกมา ทำให้คราวนี้ไม่มีใครช่วยมอมอได้ มอมอ ถึงกับตาเหลือก พยายามดิ้นรนเอาตัวรอด แต่จะรอดได้ยังไง พอไม่แค่ถูกมัด ธนพลยังนั่งประกบเขา ด้านหน้าก็มีลูกน้องอีกสองคน มันไม่มีแม้แต่ความหวัง ว่าใครจะได้ยินหรือออกมาช่วยเขาได้ พอรถก็จอดอยู่ด้านนอก ซึ่งไกลอยู่พอสมควร ต่อให้จะมีเสียงรถ คนในบ้านก็คงไม่ได้ยิน มอมอนั่งอย่างสิ้นหวัง ไม่ต้องทำท่าดีใจขนาดนั้นหรอก ที่จะได้เป็นเมียฉัน ฉันรู้นะ ว่ามอมอดีใจมาก มอมอถึงกับมองค้อน ถ้าเขาพูดได้คงพูดไปแล้ว คิดได้ยังไงว่าเขาเต็มใจ คิดเข้าข้างตัวเองนะสิไม่ว่า เขาแก้มัดต่อเมื่อ มาถึงบ้านของตัวเองแล้ว น้ำเตยไม่คิดเลยว่าธนพลจะพามอมอมาที่นี่ อย่างน้อยๆที่นี่ เขาก็คิดมาตลอด ว่าที่นี่คือที่สำหรับเขาเท่านั้น แต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้ว ถึงจะรู้ว่ามอมอไม่เต็มใจ จะถูกจับมา แต่น้ำเตยก็ยังคงเกลียดมอมออยู่ดี ยังไม่นอนอีกเหรอ รอคุณพลไงครับ ไปนอนได้แล้ว แล้ว เดี๋ยวฉันจะจัดการมอมอเอง คุณจะทำอะไรครับ คุณพลจะนอนกับมันเหรอ ฉันบอกให้กลับไปที่ห้องไง คุณพล ผมไม่ยอมนะครับ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ น้ำเตยเดินไปอย่างไม่พอใจ พอรู้ว่าธนพลถึงจะใจดีกับเขา แต่เวลานี้ เขาอาจจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งน้ำเตยก็ไม่อยากเป็น เหมือนมีนากับขวัญชัย มอมอ ถูกพาเข้ามาในห้องเขา คุณจะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรก็น่าจะรู้นี่ พอถูกแก้มัด มอมอก็เริ่มมีฤทธิ์มีเดช มองอย่างเอาเรื่อง คงไม่ยอมง่ายๆ มานั่งที่เตียง ไม่ ผมจะไม่ยอมนอนกับคุณ คุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับผม จะนอนดีๆหรือจะให้ลากมา อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังนะ รู้ไหมว่าวันนี้ฉันเหนื่อย เหนื่อยมากด้วย เจอไฟแล้วฉันก็สบายใจ นี่ยังจะอะไรอีก ให้ฉันสบายใจมากไม่ได้หรือไง ใครกันที่เป็นคนจับเขามา แล้วมาขอความสบายใจ ใครกันแน่ ที่ควรพูดคำนี้ ควรเป็นเขาต่างหาก เมื่อธนพลเห็นมอมอไม่ยอม เขาเลยออกไปจากห้อง ทำให้มอมอ สบายใจขึ้นมานิดนึง ถึงจะไม่มาก แต่ก็ยังดีกว่าที่เขาจะอยู่ในห้อง มอมอรอดไปอีกคืน แต่คนที่ตกใจเมื่อรู้ว่ามอมอหายไป ก็คือไฟ ทำไงดี มอมอหายไปแล้วเลยนิโน่ คงเป็นคุณธนพลนั่นแหละ ทำไมพี่พลถึงทำแบบนี้ ก็คงชอบมอมอจริงๆนั่นแหละ นี่เราคงขวางพี่พลไม่ได้แล้วใช่ไหม คงช่วยอะไรมอมอไม่ได้แล้วล่ะ ไฟได้แต่สงสารมอมอ เพราะในที่สุดมอมอก็ไม่รอดมือพี่ชาย แต่เรื่องของพี่ชายก็ไม่ได้จบแค่นั้น พอจบเรื่องของธนพลก็มีเรื่องของภพพานมาอีก หลังจากที่เรดิโนไปที่บริษัทภพพานก็มา แล้วอุ่นก็ตามมาทีหลัง ภพพานต้องการของในตู้เซฟในห้องนอนของเขา ไฟคิดไม่ตก เพราะพ่อเคยบอกไว้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แม่ทิ้งไว้ให้เขา งั้นของทุกชิ้นในบ้านก็คือของแม่ ตอนนี้ไฟรู้แล้ว แล้วไฟก็ไม่อยากให้ใคร ถึงแม้ภพพานจะเป็นพี่ชาย ว่ายังไงไฟ ไม่เห็นต้องคิดมากเลย ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน ถึงภพพานจะได้เงินจากปวี มามากแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากได้อีก เพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่เงิน ต้องการธุรกิจของพ่อทั้งหมด เขาขอพ่อแล้ว ต้องการดูแลธุรกิจที่พ่อ มอบให้กับธนพลมาดูแลเอง แต่พ่อกลับไม่ยอม เขาเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน ในเมื่อมีตัวหันเพิ่มอย่างไฟ เขาก็จะเอาจากไฟนี่แหละ เขาไม่สนหรอก เพราะยังไง ไฟก็ต้องยอมเขาอยู่ดี ผมขอถามพ่อก่อนได้ไหมครับพี่ภพ ไม่ต้องหรอกไฟ นี่ไฟไม่เห็นพี่เป็นพี่แล้วเหรอ ทำไมต้องบอกพ่อด้วย ถ้าไฟไม่คิดจะให้พี่ก็บอกมาคำเดียว ไม่เห็นต้องไปฟ้องพ่อเลย ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ แค่คิดว่าของที่นี่ มันก็ยังเป็นของพ่อเหมือนกัน ผมควรจะบอกพ่อบ้าง หรือไม่ก็ให้ท่านรับรู้ ไฟไม่ต้องพูดอะไรแล้ว พี่ไปก็ได้ ถ้าไฟไม่ให้ ก็ได้ครับ ผมให้ ดีแล้วครับคุณหนู ให้คุณพบไปเถอะ ยังไงก็ไม่เสียหลาย พี่น้องกันแท้ๆอุ่นเข้าข้างพบพาน และในที่สุดทั้งคู่ก็ขึ้นไปเอาของในตู้เซฟพร้อมกับไฟ รหัสตู้เซฟ อุ่นรู้อยู่แล้ว ของในตู้นั่น มันก็มีเช็คเงินสด ทอง แล้วก็กุญแจที่เก็บเครื่องเพชรอีกที นอกจากเครื่องเพชรที่อยู่ในนั้นแล้ว มันมีมากเลยทีเดียว เพราะตอนแรกพบผ่านไม่รู้ แต่ตอนนี้พบผ่านรู้แล้ว รู้จากอุ่น ไฟได้แต่ยืนเสียใจ พอเครื่องเพชรพวกนั้นอาจมีสักชิ้น ที่แม่ชอบ หรือใส่ มันเป็นของแม่ที่ทิ้งเอาไว้ มันก็เหมือนของต่างหน้าของแม่ อุ่นได้แต่เตือนไฟว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับปวีเด็ดขาด ไฟรับปาก แล้วมองอุ่นกับพบพานที่เอาของในตู้เซฟ ถือเดินตามกันออกไป พบพานเดินตรงไปที่รถในขณะที่อุ่น หยุดเดิน และหันมาพูดกับไฟที่เดินตามหลังมา คุณหนูไม่ต้องส่งหรอกครับจำไว้นะครับเรื่องนี้ห้ามบอกใคร แม้แต่คุณเลดิโน่ลุงอุ่นไม่ต้องย้ำหรอก ฉันจะไม่บอกใคร แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะให้เอาอะไรออกไปจากบ้านหลังนี้ คุณหนูพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ หรือคุณหนูรู้ ฉันรู้ นี่อุ่นก็รู้ใช่ไหม แสดงว่าเจ้านาย พ่อบอกฉันหมดแล้วว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของแม่ แล้วฉันก็ไม่อยากให้ใครเอาของออกไปจากบ้านหลังนี้ อุ่นคงเข้าใจฉันนะ อุ่นเองก็เสียใจ เขาไม่คิดว่าไฟจะรู้ เขาก็ไม่อยากทำเหมือนกับไฟนั่นแหละ แต่ของพวกนั้นมันเป็นของนอกกาย เก็บเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ มันถูกเก็บมานานแล้ว ควรส่งต่อให้ใครสักคน แล้วเขาเห็นสมควรแล้ว ว่าเป็นภพพาน เขาได้แต่เตือนไฟว่าอย่าคิดอย่างนี้กับพี่น้อง เขามีหลายเรื่อง ที่เกี่ยวกับแม่จะบอกไฟ ซึ่งมันมากมายนัก เป็นเรื่องที่ปวีจะไม่ยอมบอกไฟแน่ ขอเพียงอย่างเดียว ว่าอย่ามีอคติกับพี่กับน้อง ยังไงภพพานก็คือพี่ชายที่หวังดีที่สุด ไฟยอมเชื่ออุ่น เพราะอยากรู้เรื่องของแม่ สิ่งเดียวที่เขาอยากรู้ อุ่นมีความลับอะไรจะบอกเขาอีก เขาอยากรู้เร็วๆ แต่ดูเหมือนอุ่นจะไม่บอกเขาง่ายๆ หรือความลับทั้งหมดจะอยู่ในห้องอุ่น ไฟก็อยากจะเข้าไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องมีอุ่นด้วย เขาอยากรู้เรื่องทั้งหมด โดยไม่ต้องเดา หรือคิดไปเอง อุ่นเท่านั้นที่จะบอกเขาได้ อุ่นพอใจเมื่อไฟยอมเชื่อฟัง ขึ้นรถออกมาพร้อมกับพบพาน ในที่สุดฉันก็ได้ของทั้งหมด ในเมื่อคุณพบพานได้ของทั้งหมดแล้ว ก็ช่วยทำตัวให้มันดีๆหน่อยได้ไหมครับ ทุกวันนี้คุณพบพานทำตัวแย่มาก งานที่ควรทำคุณพบพานก็ทำเละเทะไปหมด ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับ งานอะไร ฉันทำเละเทะที่ไหน ฉันทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้เงิน มันไม่ดีเหรอ ดีครับ ดีที่มันพังทุกอย่างไงครับ ค้าขายยาก็โกง โกงทั้งเงิน ทั้งสินค้า บางทีก็ขายสินค้าเกรดไม่ดี ถึงจะเป็นยาเสพติด มันก็ควรมีมาตรฐาน อุ่นพยายามเตือนพบพานหลายครั้งแล้ว แต่พบพานก็ไม่เคยฟังเลย เขาอุตส่าห์ช่วยทุกวิถีทาง เพื่อให้พบพาน เป็นหนึ่งในลูกของปวี ที่ใครๆได้ยินชื่อก็ต่างพากันเกรงกลัว และเกรงใจ พบพานไม่เคยทำตัวแบบนั้นเลย ไม่เคยทำตัวดีเลย จนเขารู้สึกเหนื่อย